ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เริ่มต้นกันที่ ดราม่าลูกเตะมุม มันช่างเป็นเรื่องตลกสิ้นดี มาว่ากันด้วยเรื่องที่ค้างคาใจแฟนบอลหลายคนนะครับ นั่นคือประตูแรกของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบสี่ ซึ่งกาเซมิโร่กองหลังชาวบราซิเลียน ได้โหม่งทำประตูเข้าไปจากการเตะมุมของบรูโน่ แฟร์นันเดส กองหลังกัปตันทีม ประตูนี้สร้างความโกรธแค้นให้กับฝั่งเจ้าบ้าน Nottingham Forest เป็นอย่างมาก ชอนไดช์โค้ชของ Nottingham Forest ถึงกับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ดาเรน อิงแลนด์ ผู้ตัดสิน และผู้ช่วยผู้ตัดสินของเขาอย่างรุนแรง เกี่ยวกับการตัดสินที่ให้ลูกเตะมุมที่เป็นต้นเหตุของประตูนี้ เขาเรียกการตัดสินครั้งนี้ว่าการตัดสินที่น่าขัน farcical และประหลาดพิลึก bizarre โค้ชไดช์แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่า ประตูเปิดเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับอนุญาตให้เป็นประตู ความน่าขันมันอยู่ตรงนี้นะครับ ภาพ replay มันชัดเจนว่านิโคโลซาวนากองหน้าของฟอเรสต์ซึ่งต่อมาก็เป็นคนยิงประตูได้ด้วย น่าจะเตะบอลไว้ได้ทัน ก่อนที่มันจะออกหลังไป นั่นหมายความว่ามันไม่ควรเป็นลูกเตะมุมแต่แรก คอร์ตนีย์สวิตแมนเคิร์กนักวิเคราะห์ร่วมก็ยังออกความเห็นว่า ฉันไม่เข้าใจเลยว่าลูกเตะมุมนั้นถูกให้มาได้อย่างไร จากตำแหน่งที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยืนอยู่ และจากมุมมองที่เขามองเห็น ชอนไดช์ไม่ได้แค่บ่นนะครับ แต่เขาเปิดฉากการวิจารณ์หลังเกมอย่างดุเดือดเลยทีเดียว ท่านโค้ชไดช์เล่าว่า เขาเพิ่งได้คุยกับโฮเวิร์ดเว็บหัวหน้าองค์การผู้ตัดสิน พี จี เอ็ม โอ แอล เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เพื่อแสดงความกังวลเกี่ยวกับภาพรวมของระบบ วี เอ อาร์ เขาตั้งคำถามถึงกระบวนการต่างๆ ที่ดูเหมือนจะกินเวลาเปล่า อย่างเช่น ทำไมผู้คนถึงต้องการให้ผู้ตัดสินพูดคุยกับแฟนบอล ทำไมผู้ตัดสินต้องเดินไปดูหน้าจอเอง เพราะท้ายที่สุดแล้วเราก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่แล้วเรื่องของลูกเตะมุมที่เสียไป สอง สัปดาห์ติดต่อกัน กลับเกิดขึ้นในเวลาเพียง ห้า วินาทีเท่านั้น โค้ชไดช์ย้ำว่า ถึงแม้จะมีกฎระเบียบของ ฟีฟ่า ไอแฟบ พรีเมียร์ลีก และสมาคมฟุตบอล แต่ก็ควรจะมีใครสักคนที่สามารถพลิกคว่ำการตัดสินใจที่ผิดพลาดนี้ได้ เพราะในเกมนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างชัดเจน ซึ่งเขายอมรับว่าแมนยูต้องเอาบอลไปใส่ในตาข่ายได้ทันทีใน สอง สัปดาห์ติดต่อกัน และที่แย่ไปกว่านั้น ท่านโค้ชไดช์เล่าต่อไปว่า ผู้ช่วยผู้ตัดสินให้ลูกเตะมุมจากระยะทางที่ไกลถึงประมาณ เจ็ดสิบห้า หลา แถมยังถูกบดบังทัศนวิสัยด้วยตาข่ายประตูอีกด้วย เขาประชดว่าเห็นได้ชัดว่าสามารถมองเห็นมันได้ โค้ชไดช์ยังคงขยี้ประเด็นเรื่องขอบเขตของลูกบอล โดยเปรียบเทียบกับเทคโนโลยี goal line ซึ่งตามกฎแล้วถ้าลูกบอลออกไปเพียง หนึ่ง มิลลิเมตรก็ถือว่าออก แต่ในกรณีนี้ผู้ตัดสินมองว่าออก ทั้งที่ภาพมันชัดเจนว่าลูกบอลยังคงห้อยอยู่เหนือเส้น เขาบอกว่าไม่ว่าลูกบอลจะออกไปแล้ว สาม ใน สี่ ส่วนหรือไม่ก็ตาม มันไม่สำคัญ แต่ความจริงก็คือมันยังไม่ออก มันน่าผิดหวังมากๆสำหรับฟอเรสต์ที่ต้องเจอการตัดสินใจแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่มีการพูดคุยกันมากมาย การให้ลูกเตะมุมแก่ทีมรุกถึง สอง ครั้งใน สอง สัปดาห์ มันเป็นเรื่องที่ตลกสิ้นดีสำหรับเขา ปกติแล้วอาจจะเจอแบบนี้สัก หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง ฤดูกาล แต่นี่เจอ สอง ครั้งใน สอง สัปดาห์ มันเกินไปแล้ว เขาปิดท้ายด้วยการเปรียบเทียบประเด็นเรื่องลูกเตะมุมที่ไม่ตรงจุดในสนามว่า อย่าให้มันเป็นลูกเตะมุมเลย อย่าให้มันเป็นลูกเตะมุม เมื่อคุณมองไม่เห็น และอย่าให้มันเป็นลูกเตะมุม เมื่อคุณยืนอยู่ห่างออกไป เจ็ดสิบแปด หลา จงอย่าให้มันเป็นลูกเตะมุม นี่คือเสียงสะท้อนจากฝั่งผู้แพ้ เอ้ย ฝั่งคู่แข่งที่ดังสนั่นไปทั่ววงการลูกหนังเลยนะครับ ถือเป็นประเด็นร้อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลย แม้ว่าทางด้านนักวิเคราะห์บางคนจะบอกว่า Nottingham Forest ก็ป้องกันลูกเตะมุมได้ไม่ดีนัก ทำให้กาเซมิโร่โหม่งได้ง่ายได้ แต่ประเด็นหลักมันอยู่ที่การตัดสินใจที่ผิดพลาดตั้งแต่ต้นนี่แหละครับ จังหวะการกลับมาและประตูสุดสวยของอามัดดิยาโล เอาล่ะครับ หลังจากที่ทีมได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ จากกาเซมิโร่ไปในช่วงครึ่งแรก เกมมันก็พลิกผันอย่างรวดเร็วเมื่อเข้าสู่ครึ่งหลัง Nottingham Forest จัดการยิง สอง ประตูรวดเพื่อพลิกกลับมานำ สองต่อหนึ่ง เริ่มจากประตูตีเสมอในนาทีที่ สี่สิบแปด โดยกิฟส์ไวท์และตามมาด้วยประตูขึ้นนำในนาทีที่ ห้าสิบ โดยนิโคโลซาโวนาซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ลูกเตะมุมปัญหาด้วย ช่วงนั้นโมเมนตัมมันไปอยู่กับฟอเรสต์อย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่แล้วพลันพักปีศาจแดงก็แสดงสปิริตออกมาได้ แล้วเราก็ได้เห็นประตูที่น่าตื่นตาตื่นใจ Spectacular จากอามัดดิยาโล กองหน้าตัวรุกดาวรุ่ง ตามการจัดเรตติ้งในแหล่งข่าว เขาถูกจัดเป็นผู้เล่นในแผงกองกลาง แม้จะเล่นเป็นปีกก็ตาม ประตูนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด เป็นจังหวะที่ลูกบอลลอยโด่งตกลงมาจากฟ้าบริเวณขอบเขตโทษ อามัดดิยาโล วิ่งเข้ามาวอลเล่ด้วยเท้าได้อย่างเฉียบขาดและรุนแรงมาก ชนิดที่เซลส์ผู้รักษาประตูของฟอเรสต์ไม่มีโอกาสป้องกันได้เลย ตอนแรกมีการเช็ค วี เอ อาร์ ว่าอาจจะมีแฮนด์บอลในช่วงบิวอัพหรือไม่ แต่สุดท้ายก็ได้รับการยืนยันว่าประตูนั้นเป็นประตูที่ถูกต้อง ลูกยิงวอลเล่สุดสวยนี้ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าผลเสมอมาได้ สองต่อ สอง และเก็บ หนึ่ง แต้มสำคัญกลับบ้านมา ในช่วงท้ายเกม อามัดดิยาโลเกือบจะพาทีมชนะด้วยซ้ำ เมื่อยิงไปแล้ว มูริลโลกองหลังของฟอเรสต์ต้องเข้าสกัดบอลออกจากเส้นประตูอย่างทุลักทุเล เพื่อรักษาหนึ่งแต้มไว้ให้ทีม นอกจากนี้กาเซมิโร่ก็ยังมีโอกาสยิงที่แฉลบเปลี่ยนทาง จนเซลส์เสียจังหวะไปแล้ว แต่บอลก็ลอยข้ามคานออกไปเป็นลูกเตะมุม แสดงให้เห็นว่าแม้จะเจอกับความกดดันในช่วงท้าย แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังแสดงสปิริตการต่อสู้ให้เห็น และอามัด ดิยาโลก็กลายเป็นพระเอกที่ช่วยให้ทีมรอดพ้นความพ่ายแพ้ไปได้ เจาะลึกผลงานรายบุคคล ใครสอบผ่าน ใครสอบตก มาดูการประเมินผลงานของผู้เล่นปีศาจแดงในแมตช์ที่เสมอกัน สองต่อ สอง ที่ซิตี้กราวด์กันบ้างนะครับ เริ่มจากเซนเน่แลมเมนส์ผู้รักษาประตูที่ได้คะแนนไป หก ซึ่งแหล่งข่าวให้ความเห็นว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากนักกับทั้งสองประตูที่เสียไป แต่โดยรวมแล้วมาตรฐานการเล่นของเขาก็ค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับทีม มาที่แนวรับที่ สี่ คนกันบ้างนะครับ ดิโอโก ดาโลดตำแหน่งกองหลังตัวขวาหรือฟูลแบ็กได้คะแนนไปเพียง สาม ถือเป็นผลงานที่ย่ำแย่อีกครั้ง เขาเป็นผู้เล่นที่ทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานมาตลอดในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เลนี่โยโรตำแหน่งกองหลังตัวกลาง ได้คะแนน ห้า เขาประสบปัญหาในการเล่นลูกกลางอากาศในจังหวะเสียประตูที่ สอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยังต้องปรับตัวเข้ากับความแข็งแกร่งทางกายภาพของลีกนี้ มัตไทเดอลีกตำแหน่งกองหลังตัวกลาง ได้คะแนน ห้า เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดูดีมาตลอดในฤดูกาลนี้ แต่ยังรู้สึกเหมือนเป็นผู้เล่นที่คอยเป็นผู้บัญชาการเบอร์รองในแนวรับ ลุคชอ ตำแหน่งกองหลังตัวซ้ายหรือฟูลแบ็กได้คะแนนสูงถึง เจ็ด และถูกยกให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในแนวรับของทีมในวันนี้ ต่อไปคือแดนกลางที่ถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับ อามัด ดิยาโล ตำแหน่งกองหน้าตัวรุก ได้คะแนน เจ็ด เขาเป็นคนหนึ่งที่ถูกคู่แข่งเล่นงานด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพในจังหวะเสียประตู แต่เขาก็ทำประตูวอลเล่ได้อย่างยอดเยี่ยม และเกือบจะพาทีมชนะในเกมนี้ด้วยซ้ำ กาเซมิโร่ ตำแหน่งกองหลังตัวรับ ได้คะแนน เจ็ด เขาทำประตูได้อีกครั้งจากลูกตั้งเตะ และเป็นภัยคุกคามในการทำประตูตลอดทั้งเกม เขายังทำหน้าที่ของตนเองได้ดีในส่วนของเกมรับ บรูโน่ แฟร์นันเดส ตำแหน่งกองหน้าตัวรุกกัปตันทีม ได้คะแนน เจ็ด สองกองหลังคู่นี้เล่นได้ค่อนข้างดีเป็นส่วนใหญ่ เพียงแต่ยังไม่ได้คุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จ เหมือนเอลเลียต แอนเดอร์สันของฝั่งฟอเรสต์ มาถึงแนวรุก สาม คนของทีมกันบ้างนะครับ ไบรอัน เอมเบอร์อูโม ตำแหน่งกองหน้าตัวริมเส้น ได้คะแนน หก เขาสร้างสรรค์โอกาสจนนำมาถึงลูกเตะมุมที่ได้ประตูที่ สอง การวิ่งตรงๆของเขาสร้างปัญหาให้คู่แข่งได้เสมอ แต่ในเกมนี้ฟอเรสต์ก็รับมือกับเขาได้ดี มาเตอุส คุนย่า ตำแหน่งกองหน้าตัวกลาง ได้คะแนน หก เขาค่อนข้างเงียบในวันนี้ แต่ก็ยังคงดึงดูดผู้เล่นหลายคนรอบตัวเขาได้ เบนจามิน เซสโก ตำแหน่งกองหน้า ได้คะแนน ห้า เขายังคงเป็นผู้เล่นที่กำลังพัฒนาเกมของตัวเอง ซึ่งมันปรากฏให้เห็นในวันนี้ การสัมผัสบอลของเขายังไม่ดีพอในการเจอกับสองกองหลังที่แข็งแกร่ง สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้คือสิ่งที่เขาต้องพัฒนาเพื่อยกระดับการเล่นของตัวเอง ส่วนตัวสำรองที่ลงมาก็มี สอง คนนะครับ แพทริก ดอกู ได้คะแนน ห้า มีส่วนร่วมในการบิวอัพประตู และช่วยปรับรูปเกมได้เล็กน้อยเมื่อเขาลงมา แต่ก็ไม่ได้เสนออะไรให้ทีมมากนัก นุสแซมาสราวี ได้คะแนน สาม ปกติเขาเป็นผู้เล่นที่ไว้ใจได้ แต่ในเกมนี้เขามีจังหวะที่ประมาทอยู่ สองถึงสาม ครั้ง สุดท้ายนี้คือรูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมได้คะแนนไป หก เขาเจอกับผลลัพธ์ที่น่าผิดหวัง แต่ทีมก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตในช่วงท้ายเกม ทั้งสองฝ่ายต่างสู้กันอย่างเต็มที่ และฟอเรสต์ก็เป็นทีมที่ดีกว่าที่อันดับตารางคะแนนแสดงให้เห็น โค้ชอาโมริมยังคงไว้วางใจผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงส่วนใหญ่จนกระทั่งจบเกม ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปนะครับสำหรับข่าวนี้รายงานไว้แค่นี้ครับ
แต่ยังอาจส่งผลให้ทีมที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้น ต้องตกชั้นลงไปได้เลย ทีมของรูเบน อโมริม ได้ลงทุนอย่างหนักไปกับแนวรุก สาม คนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งประกอบด้วยไบรอัน เอมเบอูโม มาเตอุส คุนยา และเบนจามิน เซสโก ดังนั้นเป้าหมายต่อไปของพวกเขาคือการยกเครื่องแดนกลาง แหล่งข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการรอจนถึงซัมเมอร์หน้า แต่พร้อมที่จะเร่งรัดการย้ายทีมของเอลเลียต แอนเดอร์สัน กองกลางตัวเก่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีของ Nottingham Forest ในช่วงกลางฤดูกาล ทำไมต้องรีบขนาดนั้น เพราะเอลเลียต แอนเดอร์สันได้โชว์ฟอร์มที่โดดเด่นมาก ๆ ในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการออดิชั่นแสดงฝีมือไปในตัวเลยก็ว่าได้ ฟอร์มของแอนเดอร์สันในเกมนั้นถือว่าสุดยอดมาก เขาชนะการเข้าปะทะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่ หนึ่ง ใน สาม สุดท้ายของสนามไปถึง สิบห้า ครั้ง เขาสามารถแย่งบอลกลับคืนมาได้ สิบสี่ ครั้ง เขาสร้างสรรค์โอกาสได้ สาม ครั้ง และเรียกฟาวล์ได้ สาม ครั้ง รวมถึงประสบความสำเร็จในการเลี้ยงผ่านคู่แข่งทั้งสองครั้งที่เขาพยายาม โอ้โห นี่มันสถิติที่กองหน้าตัวหลักควรมีครบเลยนะครับเนี่ย ความสนใจในตัวแอนเดอร์สันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีมานานแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นเพียงสโมสรเดียวที่กำลังจับตามอง ทีมอย่างเชลซีและนิวคาสเซิลอดีตต้นสังกัดของแอนเดอร์สันก็อยู่ในวงโคจรเช่นกัน แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อปีศาจแดงในการคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงต้องการลดความเสี่ยงนั้นด้วยการเดินหน้าคว้าตัวแอนเดอร์สันในช่วงกลางฤดูกาลนี้เลย แม้จะต้องจ่ายค่าตัวที่แพงขึ้นตาม ตัวเลขที่ถูกพูดถึงคือ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แหล่งข่าวระบุว่ามีความเห็นเป็นเอกฉันท์ทั้งในหมู่ผู้อำนวยการรูเบน อโมริม และทีมงานโค้ชว่าแอนเดอร์สันจะเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมในตำแหน่งนั้น และเป็นการลงทุนในระยะยาวที่สมบูรณ์แบบ ทีนี้ถ้าแอนเดอร์สันกองกลางคนสำคัญย้ายออกไปในช่วงกลางฤดูกาล มันอาจจะส่งผลร้ายแรงต่อ Nottingham Forest เลยก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้ Forest เพิ่งจะชนะไปเพียงหนึ่งนัดในฤดูกาลนี้ แต่ปลดผู้จัดการทีมไปแล้วถึง สอง คน และพวกเขาก็อยู่ห่างจากโซนปลอดภัย สี่ แต้ม การเสียแอนเดอร์สันไปจะลดโอกาสในการหนีตกชั้นของพวกเขาลงอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เองทาง Forest จึงพยายามตั้งค่าตัวของนักเตะไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อเป็นการกันท่าผู้ที่เข้ามาสนใจ ถึงแม้ว่าราคาจะสูงลิ่วขนาดนี้ แต่รายงานก็ชี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้ท้อถอย สำหรับตัวนักเตะอย่างเอลเลียตแอนเดอร์สันเอง ก็เปิดใจที่จะย้ายออกจากฟอเรสต์และต้องการไปเล่นให้กับทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม ไม่มีรายงานว่าเขาจะดื้อดึงขอย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาล ในตอนนี้เขายังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะช่วยให้ฟอเรสต์พ้นจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่นี้ไปได้ ดังนั้นสัญญาณที่ออกมาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องยื่นข้อเสนอที่ดีเกินกว่าจะปฏิเสธได้จริง ๆ หากต้องการคว้าตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทีมในเดือนมกราคม นี่คือดีลที่อาจตัดสินอนาคตของหลาย ๆ ทีมในลีกสูงเลยนะครับ เพราะถ้าแอนเดอร์สันย้ายไป เจ็ดสิบ ล้านปอนด์จริง ทีมที่กำลังดิ้นรนอย่างฟอเรสต์ก็อาจจะเจองานหนักขึ้น สิบ เท่าเลยก็ได้ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ